หลายคนพูดเหมือนกันหมดเลยว่าแม่จะป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้ เขาบอกกับเราว่าเราเนี่ยหมดอายุ ถ้าเราสามารถอยู่ได้ถึงวันเกิดคือ 12 กรกฎาคมเนี่ยเราจะอยู่ได้อีกนาน แต่คิดว่าจะไม่ข้าม ตอนนั้นนะปล่อยปลา วันหนึ่งนี่ทกพกเป็นหมื่น เอา 9 ชนิดแต่เอา 109 ตัว ก็ต้องไปหาแล้วก็เอาดอกบัว 99 ดอกต้องตะเวนกว่าจะได้ดอกบัวที่จะขอชีวิตเนี่ยนี่คือตอนนั้นนะตอนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยแม่แดงชื่อเนตรศิริ ธนนฐิติพัฒน์เป็นผู้บริหารของธนาคาร แต่เกษียณมาแล้ว 17 ปีค่ะ ขณะนี้ก็อายุ 77 นะคะ ครอบครัวเราเป็นครอบครัวที่รักการทำบุญทำทาน ถือศีลปฏิบัติธรรม แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ทำงานอยู่ ไม่คดโกงใครเนี่ย คือความเป็นคนดีของเราคือพร้อม อยู่มาจนกระทั่งอายุ 65 ปี ลูกพยายามพูดเรื่องพระเจ้าว่า พระเจ้าเป็นองค์อัศจรรย์ ทุกครั้งที่เขากลับมาหาเรา เราจะรู้สึกว่าเรากลัวกลัวเขาพาเราไปโบสถ์ ถ้าเรามาเชื่อพระเจ้าเราจะไม่ได้ทำบุญ เราจะไม่ได้สร้างวัด เราจะไม่ได้สร้างทอดกฐินทำบุญอะไร แล้วเรากลัวว่าตายไปอ่ะเราจะไม่มีกิน เพราะฉะนั้นแม่แดงก็เลยคิดว่าสิ่งที่แม่แดงทำเนี่ยถูกต้องแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่ง ตรวจพบก้อนเนื้อที่ตับเนื้อชนิดเป็นมะเร็ง แล้ววันนั้นเป็นวันแรกที่คิดถึงคำพูดของลูกสาวคนโต ว่าพระเจ้าพระเยซูช่วยได้รักษาได้ แต่แม่แดงเป็นคนที่ปิดใจเรื่องพระเจ้า เราก็เลยไม่รู้ว่าเราอยากจะหาพระเจ้าพระเยซูองค์นี้ได้ที่ไหน ก็เลยคิดว่าต้องมาเชียงใหม่ เพราะเขาเคยชวนตลอดเวลาให้ไปโบสถ์ระหว่างที่มาเชียงใหม่ พอไปถึงโบสถ์เขามีการนมัสการอธิษฐาน แม่แดงก็ไปแอบอยู่ที่มุมห้อง แอบอธิษฐานในใจ เพราะยังไม่ได้บอกกับลูกว่าผลตรวจนั้นเป็นเนื้อร้าย กลัวลูกตกใจ ก็อธิษฐานพระเจ้า ว่าพระเจ้า ลูกบอกว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ มีจริงไหม ที่พระองค์ช่วยให้คนตายก็ฟื้น ตาบอดมองเห็น เป็นใบ้พูดได้ เป็นง่อยเดินได้จริงหรือเปล่า ถ้าพระองค์มีจริง ช่วยลูกด้วย ลูกไม่อยากตาย หมอบอกว่าลูกเป็นมะเร็งที่ตับ ลูกกลัวตาย ถ้าพระองค์ช่วยเอาก้อนเนื้อที่ตับออกไปได้ ชีวิตลูกที่เหลือ ลูกยกให้พระองค์ ตั้งแต่นี้ ระหว่างอธิษฐานในใจ ดนตรีที่กำลังนมัสการอยู่ก็หยุด แล้วอาจารย์ผู้นำนมัสการก็ บอกว่าพระเจ้าสถิตอยู่ที่นี่ ในห้องนี้มีคนคนหนึ่ง ที่ป่วยเป็นโรคร้ายให้ออกมาพระองค์จะรักษา เราก็แค่คิดในใจว่า คำพูดนี้เหมือนกับที่เราพูดในใจ เราก็พยายามมองหาคนในห้อง ว่ามีใครไหมเพราะคนเยอะมาก เราก็ไม่มีใครลูกก็เลยบอก อ้าวเร็วใครออกมาเราก็นึกเอ๊ะสงสัยเป็นเราละ ก็เลยลุกขึ้น ลูกก็ตกใจหันมามองว่าแม่เหรอ เราก็ร้องไห้แล้วเราก็เลยเดินออกไป หน้าเวที ทุกคนในโบสถ์ก็ร่วมกันอธิษฐาน ระหว่างที่เขาอธิษฐานให้น่ะมันเหมือนข้างในอ่ะมันตื้นตันใจอ่ะ ร้องไห้ตลอด แล้วพออธิษฐานเสร็จทางอาจารย์ก็บอกว่าแม่แดง พระเจ้า confirm ได้เอาก้อนนั้นออกไปแล้ว แต่อย่าลืมสัญญา ก่อนที่จะผ่าตัดหรือคีโม ให้หมอตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตลอดที่ทำการตรวจเนี่ย ก็อธิษฐานปรากฏว่าผลจากการที่ไปทำสแกนครั้งใหม่เนี่ย ไม่มีก้อนเนื้อ การเอ็กซเรย์ก็ไม่มีก้อนเนื้อ ทุกอย่างผลเลือดก็ปกติ เราก็เลยดีใจ เราก็เลยร้องไห้ เขาก็ถามว่าร้องไห้ทำไมเราบอกว่าเราขอบคุณพระเจ้า ปรากฏว่าคุณหมอที่ตรวจเนี่ย ท่านเป็นคริสเตียน ท่านก็ถามว่าคุณเป็นคริสเตียนเหรอก็พูดด้วยความภูมิใจว่า ใช่ค่ะเป็นคริสเตียน เป็นนานยังบอก3 วันค่ะ คุณหมอก็เลยหัวเราะคุณหมอก็เลยบอกว่างั้นมานี่จะอธิษฐานให้ วันนี้คุณเกิดใหม่แล้วคนเก่าตายไปแล้ว แม่แดงก็ ขอบคุณพระเจ้าก็กลับมาตั้งแต่วันนั้น ก็ไม่มีอาการป่วยแม้กระทั่งเป็นหวัดเลยชีวิตเปลี่ยนไปคนละคน แล้วก็ได้เกิดใหม่ในพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ขอหนุนใจ หลายๆคน ที่เป็นเหมือนแม่แดงก็คือเคร่งครัดในศาสนา อย่างมากแล้วก็คิดว่าเป็นคนดีทำดีพูดดีทำดีเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่สามารถไถ่บาปด้วยตัวเองได้แม้เราจะปฏิบัติธรรมเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถยกโทษบาปให้ได้แต่พระเยซู มาตายบนไม้กางเขนเพื่อไถ่บาปเราจริงๆและแม่แดงได้รับพระพรอันนี้คือ พระองค์ได้รับอาการป่วยของแม่แดงไปหมดแล้ววันนี้แม่แดงสุขภาพดีมากนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ